แค่สิ้นปีก็ช็อกแล้วครับ ด้วยฮุกหมัดเด็ด Geely ex สอง ในไทยราคาต่ำ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท น่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ช็อกในระดับหนึ่ง เพราะมันคือรถ อี วี ที่มีฟีเจอร์ทันสมัยใส่เข้ามามากมาย ซึ่งมีคนสืบทราบข่าวว่าราคานี้จริงๆทาง Geely ไม่ได้กำไรเท่าไหร่นัก แต่คงเข้าใจว่าทำราคาเพื่อให้ Geely ในไทยแจ้งเกิดจริงๆสักที เมื่อซื้อใจคนไทยได้แบรนด์ก็จะมาทีหลังครับ หลังจากนี้ค่อยว่ากันต่อว่าจะลงทุนบิ๊กเบิ้มใหญ่ๆในไทย หรือว่าจะชะลอแผนการลงทุนสร้างโรงงานในไทย แล้วก็นำเข้าจากจีนจากมาเลเซียจะดีหรือเปล่านะครับ อันที่จริงแล้ว Geely ถือว่าเป็นผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่เบอร์สองของจีนต่อจาก byd นะครับ ที่เพิ่งพังงาดจากรถยนต์ New Energy Vehicle เพิ่งขายดิบขายดีได้แค่ สอง ปีเท่านั้นเอง ทั้งที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งเปิดตัวรถยนต์พลังงานใหม่มาจริงจังตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว และรุ่นที่พลิกชีวิต Geely ในจีนก็คือตระกูล Galaxy เอ็ม เจ็ด รถยนต์ Plug-in Hybrid ต่อมาก็คือ อี เอ็กซ์ ห้า อี วี และตามมาด้วย อี เอ็กซ์ สอง หรือในจีนเรียกว่า Star Wish ถือว่าเป็นรุ่นที่ดังที่สุดของ Geely ทั้งในไทยและจีนครับ ถ้าในจีนเนี่ยรวมทุกรุ่นของ Geely ทั้งรถน้ำมันและรถแบตเตอรี่ทั้งหลาย ยอดขายรวม Geely ก็ถือว่าใกล้เคียงกับ byd แต่ว่ายังห่างชั้นกันประมาณหนึ่งครับ ถ้า Geely มีรถยนต์ที่ขายดีสัก สามถึงสี่ รุ่นเนี่ยน่าจะทำให้เป็นยักษ์เบอร์สองไล่เลี่ยกับ byd ได้เลย สำหรับตลาดเมืองไทยเอาเข้าจริง ตอนนี้ Geely ยังไม่ถึงกับมีอาวุธเด็ดถล่มรัวๆเท่าไหร่นัก ตอนนี้ขายกันแค่สองรุ่น แต่ว่าในเมืองนอกเมืองนาเนี่ยก็มีรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากๆ พร้อมที่จะรบในตลาด ทำตลาดสู้กับ byd ในไทยได้เลยครับ เมื่อเร็วๆนี้ Geely เปิดตัวรถตู้ Galaxy วี เก้าร้อย มาแนวทรงป๋า หัวจรวดที่รองรับระยะทางวิ่งได้ไกลสุด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตัวรถนั้นก็มีความยาวแกรนมากถึง ห้าจุดสี่ เมตร อย่างน้อยเนี่ยห้องโดยสารทั้งตอน สอง และตอน สาม ต้องนั่งสบายแบบสุดๆเลยครับ เคล็ดลับที่ทำให้รถตู้นี้วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ก็คือการติดตั้งขุมพลัง Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ พร้อม สอง มอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวม สี่ร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร อาจจะดูน้อยไปหน่อยสำหรับรถตู้ขนาดใหญ่ครับ และแบ่งออกเป็น สอง ขนาดแบตเตอรี่ให้เลือกได้แก่ แบตเตอรี่ขนาดประมาณหนึ่ง สามารถวิ่งในโหมด อี วี ได้ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร วิ่งได้ไกลสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง สามารถวิ่งในโหมด อี วี ล้วนได้ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร วิ่งได้ไกลสุด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร สำหรับฟีเจอร์ของรถตู้ Geely Galaxy วี เก้าร้อย หรูหราล้ำสมัยมาก เริ่มจากระบบลดแรงสั่นสะเทือนด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า ซี ซี ดี มาพร้อมระบบกันสะเทือนแปรผัน Active Carpet ตอบสนองข้อมูลจากพื้นถนนล่วงหน้าภายใน ยี่สิบ มิลลิวินาที และระบบช่วงล่างสามารถปรับตัวได้ถึง ห้าสิบ รูปแบบต่อเนื่องภายใน หนึ่ง วินาที และยังติดตั้งถุงลมช่วงล่างที่มีขนาด หกสิบห้า มิลลิเมตร รองรับการปรับขนาดความสูงต่ำของตัวถังรถได้ถึง ห้า ระดับ หน้าจอในรถเนี่ยก็เต็มไปหมดเลยครับ เยอะแยะไปหมดเลยล้ำจริงๆนะ และรวมถึงหน้าจอสำหรับส่องกล้องมองหลังก็เป็นจอสีด้วยเช่นกัน ระบบควบคุมภายในรถนั้นจะผ่านระบบปฏิบัติการ Fram Auto สอง Intelligent Cockpit System พ่วงด้วยชิป Snapdragon แปดสองเก้าห้า พี เราเชื่อว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นนักการเมืองหรือว่าเศรษฐีเก่าและใหม่ต้องชอบแน่นอนกับฟังก์ชันนี้ครับ เพราะว่าผู้โดยสารตอนที่สองนั้นจะเจอหน้าจอความบันเทิง สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว พร้อมจอควบคุมที่เท้าแขนขนาด ห้าจุดเก้าแปด นิ้ว พร้อมระบบยิบย่อยให้เห็นก็คือระบบ Wireless Charger ห้าสิบ วัตต์ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ระบบระบายอากาศและปรับอุ่นเบาะได้ให้ลมเหมือนกับนั่งอยู่บนก้อนเมฆ และติดตั้งระบบนวดในเบาะนั่งทุกที่นั่งเลยครับ และเพื่อความบันเทิงสมบูรณ์แบบมาพร้อมลำโพง ยี่สิบเจ็ด จุด กำลังขับ สองพันสามร้อย วัตต์ ถึงเป็นรถตู้ใหญ่แต่มาพร้อมกับช่องเก็บของจุกจิก สี่สิบสอง จุดรวมกัน และมีพื้นที่ความสะดวกสบายของเบาะนั่งแถวสองและแถวสาม อย่างละ หนึ่งพัน มิลลิเมตรของแต่ละตอน ห้องสัมภาระท้ายจุได้สูงสุด หนึ่งพัน ลิตร รองรับกระเป๋าเดินทางขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้ว พร้อมห้องเก็บของใต้พื้นห้องโดยสารอีก หนึ่งร้อยหกสิบสาม ลิตร ยังมีระบบตัวช่วยขับขี่ที่ชื่อว่า Geely Afari เหาหัน เอช ห้า อ่านยากสักนิดนึงครับ ซึ่งประมวลผลด้วยชิปคอมพิวเตอร์ NVIDIA Orin รองรับการประมวลผลเซ็นเซอร์รอบคัน ยี่สิบเจ็ด จุด ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์เรดาร์ตรวจจับระยะไกล เรดาร์ระดับคลื่นมิลลิเมตรระยะไกล กล้องความคมชัดสูง เซ็นเซอร์เรดาร์อุลตราโซนิก เพื่อรองรับโหมดออโต้ไพลอต โดยใช้ข้อมูลพื้นฐานจากแผนที่นำทางในประเทศจีนล้วนๆเลย ส่วนระบบความปลอดภัยถือว่าขั้นสุดยอดครับ เช่น ระบบช่วยเหลือหลบหลีกสิ่งกีดขวาง รองรับความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับระบบความเร็วอัจฉริยะขณะฝนตก ระบบช่วยบังคับเลี้ยวขณะฉุกเฉิน ถุงลมนิรภัย สิบเอ็ด จุด โดยม่านนิรภัยเนี่ยยาวถึง สามพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร ปกป้องศีรษะผู้โดยสารแถวที่สามอย่างทันท่วงที แม้เป็นรถตู้ที่ใส่สุดมาเต็ม แต่ราคาในจีนก็ถือว่าไม่ถูกนะครับ ที่จีนนั้นเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท จบที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท อาจจะเป็นช้อยที่น่าสนใจมากสำหรับรถตู้ใหญ่และล้ำไปเลย ถ้ามาไทยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะ สอง ล้านอัพนะครับ และจีลี่ก็ยังมีแผนการสำคัญในระดับ global นั่นก็คือ พวกเขาต้องการความบัลลังก์ยิ่งใหญ่ในระดับโลก Geely ประกาศแล้วว่าอาจจะเป็นบริษัทรถยนต์จีนเบอร์แรก ๆ ที่กล้าลุยสหรัฐอเมริกาอย่างจริงจังก่อนใครเพื่อน เพราะในปัจจุบันนี้นะครับแทบจะไม่มีใครกล้าย่างกรายกับตลาดเมืองแซมกันเลย น่าจะเป็นเพราะว่าค่ายรถจีนเนี่ยจะต้องถูกบังคับให้สร้างโรงงานที่อเมริกา ถึงจะไม่โดนภาษีกำแพงนำเข้ารถยนต์จากจีนได้ โดยทาง Geely มองว่าการลุยอเมริกานั้นก็เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า Geely ไม่ได้อยากเป็นแค่แบรนด์รถจีนที่ขายตลาดจีนซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำ พวกเขาก็ยังผลักดันให้เป็น global brand เหมือนกับค่ายรถสัญชาติอื่น เหตุที่พวกเขามั่นใจว่าการลุยอเมริกาเนี่ยไปได้ดีแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ครับแบรนด์ในเครืออย่าง Geely เช่น Volvo Polestar และ Lotus เคยเข้าไปทำตลาดในอเมริกาก่อนหน้านั้นแล้ว มันก็ดูไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับ คาดว่าเขาคงมั่นใจแล้วแหละว่าต้องไปได้สวยแน่นอน จึงมีความคิดที่ผลักดัน Zeekr และก็ Lynk แอนด์ Co เข้าไปบุกตลาดเพิ่มอีกสักตั้งหนึ่งก่อน โดยจะมีการปรับกฎระเบียบที่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์การเชื่อมต่อ และซอฟต์แวร์ที่ให้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องตรวจสอบว่ามีการติดตั้งซอฟต์แวร์ที่แบบนำข้อมูลส่งไปจีนหรือเปล่า ซึ่งเป็นไปได้ว่าการติดตั้งฮาร์ดแวร์พวกเนี่ยต้องทำในอเมริกาครับ คิดว่า Geely ยินยอมให้ข้อมูลส่วนนี้แน่นอน ถ้า Geely จริงจังใน ยู เอส เอ แล้วเราก็ถือว่า step up กว่าแบรนด์จีนอื่นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าตลาดนี้ยากสุดๆเลย จริงๆ Geely ก็มีไม้ตายอีกเยอะมากครับ ที่จะลุยในตลาดเมืองไทยนะ ก็คือขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่ขายดีค่อนข้างมากในจีนนะ น่าจะเป็นเพราะว่าแบรนด์ใหญ่ๆที่ขาย Plug-in Hybrid เนี่ยมีตัวเลือกไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะพอมี Geely เข้ามาสอดแทรกต่อจาก byd ก็น่าจะเป็น choice ที่หลายคนน่าจะรอคอยไม่น้อยเลยครับ ประกอบกับ Geely เองก็พยายามแบบชูจุดขายของ Plug-in Hybrid ให้มีประสิทธิภาพแบบล้ำเหนือความสมัยอะไรอย่างนั้นนะนะ อืม เราต้องดูกันว่า Plug-in Hybrid จะมาไทยและราคาเท่าไหร่กันนะครับ ถือว่าเป็นไม้ตายอยู่